สวัสดี เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทยและ เอฟ ซี ในช่องนะคะ วันนี้มาทานขนมจีนน้ำยาเจนะคะ ครัวไทยทำเองนะคะ วันนี้เป็นวันที่สิบแล้วนะคะ ครัวไทยได้ทานเจนะคะ จะออกวันที่ เอ่อ วันที่สิบ วันที่สิบสามนะคะ อันนี้ครัวไทยทำเองนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวอุ่นๆนะคะ แล้วก็ไส้กรอกแฮมนะคะ อันนี้เป็นของเจหมดเลยนะคะ อันนี้วันนี้มาเชิญให้ เอฟ ซี มาทานขนมจีนน้ำยากะทิ อันนี้ครัวไทยทำเองนะคะ อันนี้ก็มีผลไม้รวมก็จะมีแอปเปิ้ล เอ่อ มี กล้วย แล้วก็มีฝรั่งนะคะ แล้วก็พุทรานะคะ แล้วก็มะกอก เอ่อ มะกอกแขกนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ เอ้ย มะกอกฝรั่งขอโทษนะคะ มะกอกฝรั่งนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยนะคะ วันนี้ครัวไทย ทานเจวันที่สิบแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะออกเจ อันนี้คืออาหารเจทั้งหมดนะคะ ก็วันนี้ครัวไทยทำขนมจีนน้ำยาเองนะคะ น้ำยากะทินะคะ ทำเองนะคะ อันนี้ ผักสดๆนะคะ แล้วก็ผักลวกนะคะ ถั่วงอกลวกแล้วก็ มีถั่วฝักยาวนะคะ หั่นซอยๆลวกนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวอุ่นๆนะคะ ทานเพื่อสุขภาพนะคะ ครัวไทยทานเจทั้งหมด เอ่อ สิบวันนะคะ อันนี้ก็จะมีผลไม้รวมนะคะ ผลไม้บ้านๆนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่กล้วยนะคะ อันนี้บ้านๆนะคะ มีกล้วยนะคะ แล้วก็มีฝรั่งนะคะ แล้วก็มีพุทรานะคะ แล้วก็มีมะกอกฝรั่งนะคะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี มีสุขภาพแข็งแรง วันนี้ครัวไทยเอาบุญมาฝากนะคะ ครัวไทยทานเจนะคะ ขอให้ คนที่ชมช่องครัวไทย เอฟ ซี ที่ชมช่องครัวไทย อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าจน เฮงเฮงรวยรวยนะคะ ในหน้าที่จากการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ วันนี้มาทานเจกับครัวไทยนะคะ ครัวไทยได้ทานเจนะคะ มาทานเจกันนะคะ อันนี้น้ำยากะทินะคะ ครัวไทยทำเองนะคะ ขนมจีนนะคะ น่าทานแล้วก็น้ำอุ่นๆนะคะ น้ำมะนาวอุ่นๆ แล้วก็มีไส้กรอกเจนะคะ แล้วก็ แฮมเจ อันนี้ลูกสาวครัวไทยซื้อมาให้นะคะ ครัวไทยก็มาทานอาหารตอนเช้านะคะ ครัวไทยตื่นมาทำอาหารตอนเช้า ขอให้ เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทย อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าจน เฮงๆรวยๆ ที่มาชมช่องครัวไทยนะคะ ให้กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ อันนี้น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ อันนี้ผลไม้บ้านๆนะคะ น่าทานมากเลยเห็นไหมคะ ขนมจีนน้ำยานะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวครัวไทยก็จะจบลงแล้วนะคะ อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยากะทิครัวไทยทำเองนะคะ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เอ่อขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ชมช่องครัวไทยนะคะ ให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ จบแล้วนะคะ